สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่ดินวิวภูเขา บรรยากาศดี อากาศก็ดี ไร้มลพิษ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ อยู่ที่หมู่บ้านทุ่งดินดำ ตำบลบ้านโค้ง อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ดินโฉนดครุฑแดง แบ่งแปลงเรียบร้อยพร้อมโอนเลยค่ะ เป็นที่ดินเนินเขาไม่ต้องถม เหมาะที่จะสร้างบ้านสวน หรือจะทำเกษตรแปลงเล็กก็เหมาะค่ะ มีความเป็นส่วนตัวนะคะ แต่ไม่เปลี่ยว มีเพื่อนบ้าน อยู่ติดถนนสาธารณะ ห่างจากโรงพยาบาลอู่ทอง 12 กิโล โลตัสอู่ทอง 20 กิโลค่ะ โฉนดครุฑแดง 200 ตารางวา พร้อมโอนเลยนะคะ ขาย 259,000 บาท คุณผู้ชมท่านใดสนใจโทรหาคุณต้อม ตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยค่ะ